สบายดีพี่น้อง
สบายดี
คั่วไข่มื้อ บ่เฮ็ดหยังกิน คั่วไข่กับแจ่วมะกอก แจ่วมะกอกวันซืนนะ
อีแม่ อีแม่เอ้ย
มาเด้อ มาเด้อ มันหยังจอมยุทธนะ
มันหิวข้าว
เอาเนี่ย เอาเนี่ย
จักหน่อยหมากะหลุดแล้วนาง เอามันลงแม่ลูก เจ้าอาบน้ำแล้วได้ เจ้าสิไปกอดหมูกอดหมาได้แนวใด
กอดไหมลูก มันเปื้อน
พ่อแม่บ่กอด ไปกอดหมา โอ้ย
เรื่องมันบ่กินข้าวมันมื้อมัน อยากมาแต่บ้านเอาเลย อยากเข้าแล้วบ่ หมาน้อยก็อยากเข้า กินพร้อมกันเลย คนกับหมา <coughs> กินบ่ลูก หึ กินแม่นเดิกมาอยากเข้านะฮะเด้อ อ้าว คั่วไข่ได้ลูก อ้าว บ่แซ่บ มันแซ่บส่งคั่วไข่นี่นะ จะสิกินหยังน่ะ หึ
ต้มหมี่นั่นสิ สิกินจังอยากได้ต้มหมี่
ต้มหมี่
น่ะ
บ่มี
มี
มันต้องกิน ตู้ก็อยู่ในบัง เขาไปส่องเทื่อหนึ่งในตู้ บ่เห็น แนมไปเห็นในตัวหนังสือ แท้จริงหนังสือเทิงตู้อยู่ลูก
เอานำไป ฝากเขาบัญชีไป
ห้องนี้เลย แล้วข้อความมันก็เขียนบอกข้างในนะ อ่านเบิ่งแล้ววะ แคปให้เบิ่งอยู่ อ๋อ มีแต่ปลาแดกอีก เฮ็ดหยังนี่ หือ กินผู้เดียวมันบ่แซ่บแล้วพี่น้อง เป็นภาษาเสื่องจ้ะ ในบึง เซิร์ฟมันมีอยู่บุญหรือบ่มี ยังบ่ได้จัดกันบ่จัก มุ้ยไปแข่ง อิ่มนะพี่น้อง มาไม่หรอก สบายดีครับ น้ำ น้ำ น้ำละ ฮะ เออ ต้มหมี่มาใช่ บ่ได้ใหญ่นะ กินต้มหมี่ มันคือกินข้าวนะ จะกินยังไง กินนมล่ะ บ่ กินนมแล้วบ่อยากข้าว กินคำหนึ่ง เอา ตก ตก อ้าว หัวแตก อยู่แล้วพี่น้อง
กินคนเดียวจังมาติบว่าซั่น ข้าวเย็น อุ่นข้าวเย็นเจ้าเอ้ย หั่นเด้ จ่งไว้ให้ลูกปั้นหนึ่ง ไว้นึ่งข้าว มายังกินบ่หมด ไปอุ่นเอาส่ำข้าวเย็นนะซะ
นั่นมาสองถ้วยน้อยยังพากันกินบ่หมด
สองถ้วยน้อยหมดมื้อได้ เดี๋ยวนี้บ่มาหลาย มาหลายก็เป็นข้าวเย็น
มันบ่ได้สู้กินข้าว
บ่ได้สู้เฮ็ดกิน
กินหยังไปแล้วก็แล้ว
กินหยังก็แล้ว
ยากนำลูกแล้วแต่ละมา เอาผู้ใหญ่เลย กินหยังก็กิน แล้วก็แล้ว
สบายดีตอน 3 ทุ่ม สบายดีเด้อ ล้างไข่จุมเจ้าเอ้ย อันนี้คือไข่ลูกเด้อ ไข่ลูก คนลาวคนเวียดมักกิน แต่บ่ฮู้ว่าทางฝั่งเพื่อนบ้านสิกินคือกันบ่ แต่เวียดนามนี่หลายเด้อจุมเจ้า ไข่ลูก เฮาซื้อมาแตะหนึ่ง 130,000 เฮาก็มาทำการแช่น้ำ แล้วก็สิมาล้างสิ่งสกปรกนั่นออกให้เบิด แล้วเฮาจั่งสิไปต้ม ข้อยกำลังล้าง จักหน่อยข้อยสิไปต้มจุมเจ้า ไข่ตัวนี้ข้อยซื้อมาแต่อาทิตย์ก่อนพุ้นใด๋
แม่นบ่
บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ด มันต้มบ่หมด ต้มบ่หมดแล้วข้อยตั้งเมี้ยน ข้อยบ่ได้แช่น้ำใส่หยังดอก ตั้งเมี้ยนแล้วหาก็สิมาต้มมื้อนี้ แต่บ่มั่นใจว่าคุณภาพมันยังส่ำเก่าบ่ สิต้มเบิ่งก่อน แค่ว่ามันเน่ามันเหม็นก็สิบ่ได้ไปขาย ก็สิต้มแตะใหม่ แต่เบิ่งลักษณะนี่ก็คือยังบ่ทันเน่า แต่บางหน่วยก็อาจสิมีกลิ่น ก็เว้าบ่ได้ เพราะว่ามันฟู นี่ ตัวใดมันฟูแล้วมันสิเป็นไข่เข้าซุมเจ้า นี่ ลักษณะก็คือสิเป็นไข่เน่านะ อยากออกแบบเน่าๆ ไปจั่งซั่นแหละ พอซื้อมาแล้วต้มบ่หมดก็เลยปะเมี้ยนในแตะ ตั้งเมี้ยน บัดนี้จึงสิได้มาต้ม แต่บ่ฮู้ว่ามันออกมามันสิเป็นจั่งใด แตะหนึ่งสิมีอยู่ 30 หน่วย 30 หน่วยก็ตกอยู่แตะ 130,000 ไปขายหน่วย 7,000 สามหน่วย 20 ก็คือไล่เอาว่ามันตกเท่าใดและกำไรเท่าใด อันนี้เฮากำลังล้าง จักหน่อยเฮาสิไปต้มเด้อ เรามาติดตามนำกันว่าไข่ลูกแตะนี่สิเป็นจั่งใด สิเหม็นบ่หรือสิกินได้ปกติ แล้วเฮียบฮ้อยเลย ข้อยล้างทำความสะอาดเฮียบฮ้อยแล้ว มันก็สิมีแหน่ มันก็ยังสิเปื้อนแหน่เล็กๆ น้อยๆ เด้อเจ้าเด้อ เพราะมันกลางคืนเนี่ยมันบ่แจ้ง ข้อยก็หุบแบบพอดีมันขาวหั้นนะ บ่ได้หุบกระดักกระดอก หลังจากแล้วเฮียบฮ้อยแล้ว เฮาก็สิมาใส่หม้อแบบนี้ ใส่หม้อแล้วเฮาก็สิมาเป่งน้ำ เป่งน้ำใส่หม้อแล้วเฮาก็สิไปต้ม น้ำก็เอาเต็มหม้อนี่แหละ มันบกแล้วก็พอ มันสุกแล้วเฮาสิเสิร์ฟขึ้นเมี้ยน เพราะว่ามื้ออื่นเช้าเฮาเสิร์ฟใส่ซึ้งแล้วเฮาจึงไปค้างต่ออยู่บึงซุมเจ้า อันนี้เฮาก็สิไปค้างไฟกันเลยซุมเจ้า ไปต้มกันเลย ไฟดังเหียบฮ้อนแล้วเด้อ บัดนี้เฮาสิมาค้างหม้อไข่กันเลย ต้มประมาณ 30 นาทีพุ้นละ มันสุกคักๆ พุ้นละ จั่งสิได้เสิร์ฟออก ค้างเหียบฮ้อน เฮาก็สิมาสุมไฟใส่พี่น้อง มันฟดคักๆ ไฟก็บ่แฮงเกินไปเด้ แฮงเกินไปมันสิแตก สูงๆ มันนี่ก็โอเคอยู่ นี่ เฮาก็ค้างหม้อเหียบฮ้อยแล้วเฮาก็สิต้มปะเมี้ยนประมาณ 30 นาที แล้วมาติดตามนำกัน แล้วเฮามาแกะซิมเบิ่งว่ามันสิโอเคอยู่บ่ แต่มันบ่โอเคแตะนี่เฮาสิเทออก เทออกก็หมายความว่าขายขาดทุนว่าซั่นซะ บางคนก็สิมักไข่ลูก หรือว่ามักไข่แบบอยากมีกลิ่นหน่อยหนึ่งหั้นนะ ไข่จากฮังไปจากซั่นหั้นนะ มันก็สิแซ่บไปอีกอย่างได้ มันสุกไปแล้วเหียบฮ้อย เฮาจั่งสิมาซิมเบิ่งเนาะซุมเจ้าเนาะ ว่ามันสิเป็นแนวใด มันสิกินได้บ่ ไข่หม้อนี่ หรือว่ากินบ่ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องทิพย์น้อยรอลีลาเนี่ยเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บางเทื่อก็สิเป็นมื้ออื่นพุ้นแหละ จั่งสิมาแกะซิมเบิ่ง มันเดิกแล้ว ค้างปะเมี้ยนนี่ แล้วก็จะขึ้นไปนอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องทิพย์น้อยรอลีลาเนี่ยเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน